บิดเข้าหลังบ้านเลยนะฮะ เอาโอ้โหหมัดขวาครับหมัดขวาโดนนะฮะ อย่าให้โดนอย่าให้โดนจังๆมั่งนะ โดนจังๆนี่มีหวังลงไปนอนฝันถึงพระอินทร์เหมือนกันแหละครับ ทางด้านของลูกแมนขยับครับเอาเตะหลุดเอาโดนมาซ้ายครับ จับมาจับสวยแทงเขาโอ้ประสานเข่ากันเลยครับ โอ้โหต่อยขวาได้ดิเอาต่อยขวา ดูในอีกรอบหนึ่งตี ดันเข้าเชือกได้สิทธิ์รักกิจเอกของจอมยุทธตุ้ยนุ้ย ยุทธนาเกียรติประพัฒน์นะโอ้โหเสียบซอยครับก็ยิ่งเดินเลยครับทางด้านของกอไผ่นะ ประเภทว่าสีบ่อยั่นแหละครับอย่างนี้นะ มาโลด มาเลยเจ้ามาเลยเจ้าลูกแมนบอกมาแล้วเจ้ามาเลย มาเลยของฝากจากเมืองเหนือมีอะไรออกมา มีหน่อไม้ไหมครับจากเมืองเหนืออ้าวหัวครับต่อยหมัดขวาต่อยหมัดซ้ายหมัดขวาหมัดอัปเปอร์คัต แล้วก็โดนอุ้มหนูอยากโดนอุ้มครับแบบนี้นะฮะ เขาโอ้โหต่อย ต่อยขวาต่อยขวาหมดไปได้นะ ลูกแมนหมดผู้โดยสารก็หมดด้วยแหละครับ
เออ
ต้านอยู่หรือเปล่าครับน่าติดตามนะเริ่มแรงขึ้นมาครับยกสี่นะฮะ โอ้โห มีนครับเอาหมัดขวาพอได้นะ ช้าโดนช้าโดนเอาขวาไปเอาโดนเขาแข้งขวานะครับต่อยซ้ายหมัดขวามา ดูใครล้มไม่ล้มไม่ล้มเจอเข่าครับ สับศอกมาเสียบเข่าคืนครับ เด้งตี โดนแข้งซ้ายแข้งขวาคืนนะเข่าขวา โอ้โห ความพยายามของก็ไปจิ้มลำตัว โอ้ย เป็นยังไงครับเป็นยังไงครับท่านผู้ชมครับ ดูไปด้วยลุ้นไปด้วยยอมรับว่าวันนี้ทีมงานของผู้ประสานคู่นะ ไปน้องกี่สันโคกกลางยาเกียรติเพชรยิ้มหน้าบานอย่างกระจานดาวเทียมเลยฮะ มวยตก น้ำมันก็เหลือน้อยเลยฮะ แทบตะแคงถังเลยฮะ โอ้น้ำมันแพงๆไงก็ เติมเยอะไม่ได้ครับ โอ้
อ่า
พูดผิดกติกาเอาจบยกครับจบยกสุดท้ายนะ รอการนะชุดแดงครับ
อ่า
ก็
ครับ
น้ำเลี้ยงดีจากไร่ภูสิทธิ์ครับวันนี้เชือด